สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่รอคอยการรับเงินเยียวยาในโครงการเราชนะ วันนี้กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดนะคะ เป็นข่าวด่วนแล้วก็ข่าวจริง คุณผู้ชมที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในโครงการเราชนะ 7,000 บาท ห้ามพลาดข่าวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายแล้วในการรับเงิน ตรวจสอบสิทธิ์อย่างไร รับเงินแบบไหน และ 21 พฤษภาคมนี้รู้ชัดแน่นอน ผ่านช่องทางไหน เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารฟังด่วนเลยค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซบนะคะ เป็นกระแสข่าวอยู่นานนะคะ คุณผู้ชมสำหรับการเตรียมความพร้อมรับเงินในโครงการเราชนะใครที่ยังไม่เคยได้รับเงิน 7,000 บาทจากโครงการเราชนะ รอคอยกันมานานมากนะคะ วันที่ 21 พฤษภาคมนี้ทราบผลแน่นอน ซึ่งอีสานแซบบอกได้เลยว่า งวดแรกถ้าหากได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะท่านจะได้รับเงิน 8,000 บาททันทีค่ะ และรับอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 วันนี้อีสานแซบพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้ก็คือ เป็นการตอบชัดจากทางกระทรวงการคลังนะคะ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าในโครงการเราชนะนะคะ ว่าจะมีการประกาศผลการทบทวนสิทธิสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นแหละค่ะ ที่ผ่านการคัดกรองแล้วก็ได้สิทธิ์ได้รับคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ได้แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทาง www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม 2564 จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ คือคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์นะคะ www.raochana.com หรือว่า call center นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าท่านผ่านการคัดกรอง คุณสมบัติได้รับการโอนวงเงินครั้งแรกหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าหากผ่านเกณฑ์การโอนวงเงินครั้งแรกจะได้อยู่ที่ 8,000 บาทในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 และก็จะได้รับการโอนเงินในวงเงินสุดท้ายของสัปดาห์สุดท้าย 1,000 บาทในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 รวมแล้ว 9,000 บาทนะคะ ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ได้รับการโอนเงินจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 กระทรวงการคลังออกมาย้ำชัดถึงเรื่องนี้นะคะ เป็นข่าวจริงคุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มนี้ตรวจสอบสถานะคัดกรองต่างๆของท่าน หากได้รับสิทธิ์รับเงินงวดแรก 22 พฤษภาคมนี้ 8,000 บาทเลยค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากโครงการเราชนะจากทางกระทรวงการคลังนะคะ เตรียมรับสิทธิ์สำหรับคนที่ทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ตรวจสอบผ่านทาง www.raochana.com หรือว่าโทรสอบถามที่ call center ของธนาคารกรุงไทยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02 111 1122 ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ